สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
เคอาร์ครับผม Story
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับ
วันนี้เราจะมาเดินแบบ วันนี้เรามาอยู่ที่โรบินสันไลฟ์สไตล์วันนี้เรามางานฮาโลวีนกันนะคะ
ค่ะ ทุกคนวันนี้นะคะน้อง KR นะคะ มาเดินแบบงานฮาโลวีนนะคะ แล้วก็ มีประกวดเต้นด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศงานด้านในกันเลยนะคะ เดี๋ยวแม่กวางจะไปแต่งตัวแต่งหน้าให้น้อง KR ด้วยนะ เดี๋ยวทุกคนไปรับชมกันนะคะ ว่าวันนี้น้อง KR เต้นเพลงอะไร แล้วก็แต่งตัวธีมฮาโลวีนเนี่ยแบบไหนนะคะ ไปดูกันเลย เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันเลยค่ะ ตัวนู้นเลยครับ ก็นี่นะคะแม่กวางก็ได้ที่นั่งเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้ลงมือนะคะ แต่งหน้าให้น้อง KR นะคะใน ให้เป็นหน้าผีนะคะ ในธีมฮาโลวีนนะคะ รอบแรกนะคะน้อง KR จะขึ้นไปร่วมเดินนะคะ ร่วมเดินธีมฮาโลวีนนะคะ ก็คือแต่งหน้าผีชุดผีนะคะ แล้วก็ในรอบที่2นะคะ จะเป็นการประกวดเต้นนะคะ ประกวดเต้นเพลงอะไรก็ได้นะคะ แต่จะต้องแต่งตัวแต่งหน้าในธีมฮาโลวีนนะคะ ก็แม่กวางนะคะ เป็นคนแต่งหน้าแต่งตัวทำผมให้น้อง KR เองนะคะ อ๋อจริงๆแล้วแม่กวางเนี่ยไม่ถนัดเลยนะคะ ด้านนี้เนาะแต่ในเมื่อลูกนะคะ ชอบมาด้านนี้นะแม่กวางก็เลยต้องอาศัยดูจากหลายๆคลิปนะคะ แล้วก็หลายๆ ช่องทางนะคะ ที่เขาได้ลงไว้นะคะ แล้วก็รวบรวมมาไว้ในหัวสมองนะคะ แล้วก็มาลงที่หน้าน้อง KR นะคะ ก็นึกได้แบบไหนก็ลงไปแบบนั้นนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าน้อง KR เนี่ยจะแต่งออกมาได้เป็นแบบไหนนะคะ เดี๋ยวแม่กวางนะคะ จะลงคลิปให้นะคะในงานประกวดเต้นนะคะสำหรับน้อง KR แล้วก็พี่ๆนะคะ ที่ได้ผ่านเข้ารอบประกวดกันนะคะ ได้รับรางวัลแต่ละทีมนะคะเนาะเดี๋ยวเรานะคะไปรับชมกันนะคะ แม่กวางนะคะ จะขออนุญาตเร่งคลิปนะคะ เสียงเพลงแล้วก็การเต้นของเด็กๆนะคะ เพราะว่า เสียงเพลงนั้นๆนะคะ อาจจะมีการติดลิขสิทธิ์นะคะ เพราะว่าเราได้นำมาลงในช่อง YouTube นะคะ แล้วก็แพลตฟอร์มต่างๆนะคะ อาจจะมีติดลิขสิทธิ์นะคะ ในเพลงนั้นๆเนาะแม่กวางอาจจะเร่งคลิปนะคะ ให้เสียงแตกต่างออกไปนิดนึงนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้าหากเพลงนะคะ ไม่ได้ตรงตามจังหวะเนาะก็นี่นะคะ น้อง KR นะคะ ได้แต่งหน้าออกมาเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวแม่กวางนะคะจะเอาไปทำสีผมนะคะแล้วก็ใส่ชุดนะ นี่นะคะออกมานะคะผมเขียวนะคะแล้วก็ เป็นชุดผีโครงกระดูกแบบนี้นะคะ แม่กวางเนี่ยได้ใส่สเปรย์สีเขียวในผมให้น้อง KR นะคะเพื่อที่จะให้มีมิติออกมาดึงออกมาจากสีดำนิดนึงนะคะจะได้มีอะไรที่แบบว่าให้มันตัดกันหน่อยนะคะนี่ก็ได้ออกมาแบบนี้เลยนะคะหล่อไหมทุกคน นี่ก็เป็นเวทีนะคะที่น้อง KR จะต้องขึ้นไปประกวดเต้นนะคะอันนี้ก็เป็นถ้วยรางวัลนะคะที่ทางทีมงานนะได้จัดรอเด็กๆไว้นะคะเดี๋ยวน้อง KR นะคะจะประกวดเต้นนะคะแล้วก็มีพี่ๆนะคะทั้งมาเดี่ยวและมาทีมด้วยนะคะร่วมเต้นอยู่ประกวดอยู่บนเวทีนะคะเดี๋ยวเราไปรับชมกันนะคะตอนนี้ก็รอขึ้นเวทีแล้วนะคะ
อ่ะท่าใหม่ท่าใหม่หนึ่งสองสาม ต่อหนึ่งสองสามอีกหนึ่งท่า โอเคส่งสัญญาณโอเค พร้อมไหมคะลูก พร้อมแล้ว music มาค่ะ ขอเสียงปรบมือให้เคอาร์ด้วยค่ะ
องค์เทพสามตาลมาดลใจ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  องค์เทพสามตาลมาดลใจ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 
คุณพ่อบอกคุณแม่อยากให้แม่นั้นเลิกเล่นหวยเทพจ๋าช่วยด้วยแม่ฉันเล่นหวยจนเป็นเบาหวานพอพ่อไปทำงานแม่แอบหลังบ้านเอาเงินซื้อหวยอ่ะงวดนี้แม่หนูต้องรวยเอาเงินถูกหวยรักษาเบาหวาน
องค์เทพสามตาลมาดลใจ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 
ตื่นรุ่งเช้ามาทำกับข้าวแม่เมาเล่นหวยอีกฝันดีฝันเด่นฝันร้ายฝันว่าอะไรก็กลายเป็นหวยอีกแม่พูดถ้าได้เงินล้านอยากจะซื้อบ้านซื้อรถสวยๆอีกแม่พูดจนอยากร่ำรวยเอาเงินซื้อหวยแทนซื้อข้าวสาร
องค์เทพสามตาลมาดลใจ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 
โอ้ยคราวนี้มาขออะไรเอ่ยเวทฟันชื่อจุย
องค์เทพสามตาลมาดลใจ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 
แม่ฉันตื่นเต้นอยากรวยก่อน วยจะออกโทรบอกพ่อ57พ่อจ๋ารีบซื้อเด็ดๆแล้วพอพ่อฟังเสร็จก็ทำตามแม่ขอทันใดหวยเด็ดก็ออกแม่แหกปากร้องหวยออก57แต่พอพ่อเช็คลอตเตอรี่เสร็จโอ๊ยกูไม่ได้ซื้อ57กูได้ซื้อ75
โห test อ่ะ ให้โอกาสทำท่าผีแล้วเดินลงออกไปหากรรมการตรงกลางเวทีเลยค่ะ ท่าที่เราเดินเมื่อกี้ เดินไปนั่นแหละ เอาพอแล้วพอแล้วพอแล้วกรรมการกลัวยืนตรงนั้นแหละ ไหนทำแขนแกว่งๆที่เราเห็น นี่เป็นไงล่ะ ทำไมไม่เอาท่านี้มาเต้นเมื่อกี้ ไหนทำหัวหลุดๆที่ทำหัวหลุดหน่อย เอ็นดูพอแล้วนี่หันมาค้อนแล้วนะ จะแกล้งอะไรผมนั่นนะ จะบอกว่ากรรมการเมื่อกี้อยู่บนเวทีใช่ไหมคะแม่ตาอยู่ข้างหลังพ่อเต้นเก่งมากไหนพ่อ พ่อเต้นให้ลูกดูสิคะพ่อซ้อมเองใช่ไหมคะดูพ่อตบมือให้พ่อหน่อย บอกแล้วลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นอ่ะมาแนะนำตัวเองค่ะเชิญค่ะ อะไรยิ้มอายพ่อไม่น่าทำนี้เลย เชิญค่ะเชิญค่ะ
รายงานชื่อครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายนภัสคาสุเริญชื่อเล่นชื่อน้องเคอาร์อายุ6 ขวบครับ ขอท่านกรรมการและท่านจัดงานทุกท่านและตาเอ็นดูน้องเคอาร์ด้วยนะครับ ผมขอบคุณครับ
โอเคอ่ะมา เอ็นดูเดี๋ยวเพิ่งไป
ยัง
อ่ะ
อายมากเขินมากอ่ะเต้นเสร็จแล้วไม่ต้องเขินแล้วลูกเชิญคอมเมนต์ค่ะพี่ปอค่ะ
ค่ะ ขอบคุณน้อง KR มากเลยนะคะน่ารักมากๆเลยโชว์เมื่อกี้นะคะคือเพลงนี้เป็นเพลงที่ครูปอชอบมากเลยนะคะแล้วก็ KR ก็เต้นได้
เขาเพิ่งรู้ว่าครูปอชอบแนวนี้มาค่ะต่อค่ะ
แล้วเต้นได้ไม่เท่า KR ค่ะ KR เต้นได้น่ารักกว่านะคะแล้วก็วันนี้เป็นผีโครงกระดูกใช่ไหมคะคือแต่งหน้ามาได้น่ากลัวนะแต่ว่าครูปอยังเห็นความหล่อ KR อยู่อะคือแบบว่าหล่อทะลุแป้งทะลุไปมากเลยนะคะ
คือแม่แต่งขนาดไหนก็ไม่ทำร้าย
ใช่คือแบบแต่งผีก็ไม่ตายอ่ะเออหล่ออ่ะ
แต่งผีแล้วไม่ตาย แล้วบ้านนี้ตายได้เลยอย่าเพิ่งแต่ง
ค่ะ แล้วก็เป็นคนที่มีความตั้งใจนะคะ
ค่ะเชิญค่ะ
แล้วก็นี่โกรกสีผมนี่ใครโกรกให้คะเนี่ย คุณพ่อโกรกให้หรือเปล่า หรือว่าคุณแม่
แม่ค่ะ
คุณแม่เหรอคะโอ้
ค่ะ
คุณแม่บีรันอะไรโจ๊กเกอร์
เอ
นี่เป็นโจ๊กเกอร์
อโจ๊กเกอร์ใช่เขาเป็นนักแสดงได้เลยนะน้อง KR หล่อมากแล้วก็ถ้าเต้นน่าจะก๊อปคุณพ่อมาแหละเพราะดูทรงแล้ว <laughs> เต้นได้แมนมากเลยนะคะอ่ะขอบคุณน้อง KR นะคะครูบอยชอบมากๆเลยน่ารักมากๆขอให้ KR โชคดีแล้วก็ฝึกต่อไปนะคะ
เดี๋ยวพี่จูนค่ะอย่าเพิ่ง
ค่ะ
ไปจะไปอย่างเดียวเลยนะคะ
ก็จะบอกว่าน่ารักมากแต่งน่ากลัวยังไงก็ยังดูน่ารักอยู่ดีเหมือนที่คุณปอบอกก็คือหล่อทะลุแป้งจริงๆ แล้วก็จะชื่นชมคุณแม่ด้วยที่แต่งหน้าให้ใช่ไหม
ค่ะ
ก็คือแบบว่า ทั้งน่ารักทั้งแบบว่ามีความแบบหล่อเขาไปด้วย
เสน่ห์
เสน่ห์แรงมาก
อันนี้ณเดชน์โตขึ้นนะคะ
นะใช่ก็คือ
อันนี้ณเดชน์ตอนเด็กใช่ไหมลูก
พระเอกในอนาคตนะคะ
พระเอกนะคะเดี๋ยวขอลายเซ็นน้องกันไว้ก่อนได้เลยนะคะเดี๋ยวดังแล้วจะยากนะคะคิวยาวไปถึงหน้าหมู่บ้าน
เขาเป็นนักกีฬาวิบาก
จะบอกว่าน่ารักแล้วก็
แล้ว
ทั้งการเลือกเพลงทุกอย่างอะไรเงี้ยคือเพลงที่แบบเห็นกระแสแล้วพอมาเต้นมันก็ยิ่งส่งเสริมความน่ารักให้กับตัวน้องไปเพิ่มขึ้นอีกนะคะ แล้วก็ คือชอบแล้วก็ชื่นชม ถ้าสมมติว่า ถ้าเราแบบว่าเหมือนขึ้นเวทีบ่อยๆมีความที่แบบว่า หายตื่นเต้นกับเวทีมากกว่านี้เนาะเขาก็จะทำแบบได้ดีขึ้นค่ะ ชื่นชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ
ค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้ KR ด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
จะบอกว่า KR เนี่ยนอกจากร้องเพลงเดินแบบเป็นนักกีฬาด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ นักกีฬาขับรถวิบากค่ะ
เป็นนักกีฬา
กับ BMX
BMX วิบากประมาณนั้น
ปั่นจักรยาน BMX แล้วก็ขับรถวิบากด้วยค่ะ
ปั่นจักรยาน BMX แล้วก็ขับรถวิบากนะคะสุดยอดมาก6 ขวบใช่ไหมคะ
ค่ะ
กิจกรรมเยอะยิ่งกว่าเมืองไทยประกันชีวิตสุดยอดมาก อ่ะขอเสียงปรบมือให้เคอาไปพักก่อนนะคะ ว่ายงามๆโค้งเกือบถึงพื้นเลยเดินแบบผีลูกไม่เดินธรรมดา แกล้งเด็กนะคะเป็นงานของแม่ตุ๊กตาอยู่แล้วอ่ะ มาค่ะ ขอแสดงความยินดีกับน้อง KR ค่ะ เด็กชายณภัทรคายสูงเนินค่ะ
โอเคเอาถ้วยลงนิดนึงนะครับ ลูกเอาถ้วยลงนิดนึงนะครับ โอเคครับ เก่งครับลูก โอเคครับ
และเรียค่ะ และต่อไปจะเหลือ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งและรางวัลชนะเลิศนะคะ ซึ่งจะมีทุนการศึกษากลับบ้านสำหรับผู้ได้รางวัลชนะเลิศจะมีเงินทุนการศึกษามูลค่า
ครับ
1,500 บาท และรองชนะเลิศอันดับหนึ่งจะได้รับทุนการศึกษามูลค่า 1,000 บาทค่ะ และเราจะขออนุญาตประกาศรางวัล นะมาสองทีมสุดท้ายใครที่ยังไม่ได้ มีหนึ่งทีมกับหนึ่งเอาเดินก้าวหน้าก้าวขึ้นมาก้าวข้างหน้าขึ้นมา ยืนเรียงหน้ากระดานเลยค่ะ ยืนเรียงหน้ากระดานแล้วก็จับมือกันไว้ทั้งหมดเลยนะคะ จะขออนุญาตประกาศผู้ชนะเลิศแล้วก็มอบรางวัลให้กับรองอันดับหนึ่งก่อนนะคะ และผู้ที่ชนะเลิศนะคะ การประกวด Dance Halloween Party ในงาน Happy Halloween ณโรบินสันไลฟ์สไตล์ราชพฤกษ์นะคะ ขอแสดงความยินดีกับทีม 83 PM ค่ะ ยินดีด้วยค่ะ และขออนุญาตมอบนะคะใน 83 PM ถอยหลังไปก่อนลูก ขออนุญาตมอบรางวัลรองอันดับหนึ่งนะคะ ให้กับน้องเอ๋ยเด็กหญิงกัลพัฒน์เจียมสิริมุนีวงศานะคะ จะได้รับทุนการศึกษามูลค่า 1,000 บาทถ้วยรางวัลนะคะ
เอาถ้วยแอบมาด้านข้างนิดนึงนะคะลูก โอเค มองกล้องนะคะ
แล้วเดี๋ยวถ่ายภาพรวมกันนะคะ
โอเค ขอบคุณครับ
ค่ะและ ทีมชนะเลิศในวันนี้นะคะขอแสดงความยินดีกับ 83 PM ด้วยค่ะ และพรุ่งนี้นะคะทีมชนะเลิศก็จะต้องมาโชว์อีกหนึ่งรอบนะคะ เพื่อเป็นการเปิดการประกวด ฮาโลวีนแฟนซีนั่นเองนะคะพรุ่งนี้มีงานประกวดอีกหนึ่งวันใครติดใจอยากลง
สำหรับงานนี้นะคะน้อง KR ก็ได้รับรางวัลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแม่กวางนะคะ ขอขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะคะ ที่ติดตามรับชมน้อง KR ตลอดมานะคะ คลิปหน้า EP หน้านะคะ เราจะไปงานไหนกันอีก อย่าลืมติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ